กิจกรรมเสริมประสบการณ์หน่วยเมืองไทยที่รัก เรื่องธงชาติไทย แผนที่ประเทศไทย เพลงชาติไทย การไหว้แบบไทย จัดทำโดยคณะครูสายชั้นปฐมวัยปีที่ 2 โรงเรียนวัดบึงทองหลาง สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันแล้วนะคะ กับภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 นะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนรู้ในหน่วยเมืองไทยที่รักนะคะ แล้วเราจะมาดูกันว่าสัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะ
ประเทศไทยมีชื่อเป็นทางการว่าราชอาณาจักรไทย หรือสยาม อยู่ในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และตั้งอยู่บนคาบสมุทรอินโดจีน ประเทศไทยได้แบ่งภูมิภาคการปกครองออกเป็น 6 ภูมิภาค และได้แบ่งจังหวัดออกเป็น 77 จังหวัดดังนี้ ภาคเหนือได้แก่ จังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ น่าน พะเยา แพร่ แม่ฮ่องสอน ลำปาง ลำพูน และอุตรดิตถ์ ภาคกลางประกอบด้วยกรุงเทพมหานคร กำแพงเพชร ชัยนาท นครนายก นครปฐม นครสวรรค์ นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ลพบุรี สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สระบุรี สิงห์บุรี สุโขทัย สุพรรณบุรี อ่างทอง และอุทัยธานี ภาคตะวันออกประกอบด้วยปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบด้วยกาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครพนม นครราชสีมา บึงกาฬ บุรีรัมย์ มหาสารคาม มุกดาหาร ยโสธร ร้อยเอ็ด เลย ศรีสะเกษ สกลนคร สุรินทร์ หนองคาย หนองบัวลำภู อำนาจเจริญ อุดรธานี และอุบลราชธานี ภาคตะวันตกประกอบด้วยจังหวัดกาญจนบุรี ตาก ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี ราชบุรี ภาคใต้ประกอบด้วยกระบี่ ชุมพร ตรัง นครศรีธรรมราช นราธิวาส ปัตตานี พังงา ภูเก็ต ยะลา ระนอง สงขลา สตูล และสุราษฎร์ธานี เรามาเรียนรู้เพลงชาติไทยและธงชาติไทย
หมายและความสำคัญของสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย ชาติไทยเป็นชาติที่เก่าแก่ มีประวัติความเป็นมายาวนาน โดยมีสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็นชาติไทย ดังนี้ 1. ธงชาติและเพลงชาติไทย ธงชาติเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงชาติ ที่เป็นเอกราช ธงชาติไทยเรียกว่าธงไตรรงค์ซึ่งมีสามสี เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สีแดง หมายถึงชาติ สีขาว หมายถึงศาสนา สีน้ำเงิน หมายถึงพระมหากษัตริย์ เพลงชาติไทยเป็นเพลงประจำชาติ แสดงให้เห็นถึงชาติที่มีความเป็นเอกราช
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
การไหว้แบบไทย
การไหว้ที่ถูกต้องมีหลักปฏิบัติ 3 ระดับ ดังนี้ ระดับที่ 1 การไหว้พระ ได้แก่การไหว้พระรัตนตรัย รวมทั้งปูชนียวัตถุ และปูชนียสถานที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ในกรณีที่ไม่สามารถกราบเบญจางคประดิษฐ์ได้ โดยประนมมือขึ้น ให้นิ้วหัวแม่มือจรดที่กลางระหว่างคิ้ว นิ้วชี้แตะที่เหนือหน้าผาก ก้มหัวให้หน้าขนานกับพื้น ค้อมหลังพอประมาณ ระดับที่ 2 การไหว้ผู้มีพระคุณและผู้อาวุโส ได้แก่ พ่อแม่ ปู่ย่า ตายาย ครูอาจารย์ และผู้ที่เราเคารพอย่างสูง โดยประนมมือขึ้นเช่นเดียวกับการไหว้พระ แต่นิ้วหัวแม่มือจรดปลายจมูก นิ้วชี้จดระหว่างคิ้ว ระดับที่ 3 การไหว้บุคคลทั่วไปและผู้เสมอกัน ให้ประนมมือขึ้น ก้มศีรษะเล็กน้อย หัวแม่มือจรดที่ปลายคาง นิ้วชี้แตะที่จมูก ค้อมหลังพอประมาณ ส่วนการไหว้ผู้เสมอกันทั้งชายและหญิง ให้ยกมือขึ้นไหว้พร้อมกัน หรือในเวลาใกล้เคียงกัน
ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในใบงานหน้าที่1นะคะ การระบายสีแผนที่ประเทศไทย
เป็นยังไงคะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเทศไทยไปแล้ว มีอะไรบ้างนะคะที่เราเรียนรู้ไป มีแผนที่ประเทศไทย มีธงชาติไทย มีการร้องเพลงชาติไทย แล้วก็การไหว้แบบไทยไปแล้ว คุณครูคิดว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้จากการเรียนวันนี้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะคะ เช่นการที่นักเรียนร้องเพลงชาติไทยแล้วก็ยืนตรงเคารพธงชาติเมื่อนักเรียนได้ยินเสียงเพลงชาติไทย หรือว่าการไหว้แบบไทยเวลาที่นักเรียนเจอผู้ใหญ่หรือว่าเจอคนที่เคารพนะคะ หรือว่านักเรียนเจอเพื่อนๆนักเรียนก็สามารถไหว้ได้เพราะว่าการไหว้เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยนะคะนักเรียน สำหรับสัปดาห์นี้เราจะขอจบการนำเสนอการเรียนเกี่ยวกับ เมืองไทยที่รักไว้วันนี้แล้ววันพรุ่งนี้นักเรียนมาเรียนรู้ว่าคุณครูจะมีกิจกรรมหรือจะมีการเรียนเกี่ยวกับเมืองไทยที่รักให้นักเรียนได้รับชมอีกสวัสดีค่ะ